สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวจากสำนักข่าว PP News คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันอนกรกระจ่างศิวาลัย ในช่วงเมืองเพชรวันนี้ค่ะ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ในจังหวัดเพชรบุรีมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับประเด็นการเมืองที่กำลังเป็นที่สนใจจากประชาชนทุกคนในขณะนี้นะคะ ซึ่งดิฉันได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปติดตามชมกันค่ะ เมื่อช่วงเช้าวันที่ 24 พฤษภาคม 2554 ณ ห้องประชุมพริบพลีชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นสถานที่เปิดรับสมัครสสแบบแบ่งเขตวันแรก ในช่วงเช้าผู้สมัครสสจากพรรคประชาธิปัตย์ทั้ง 3 เขต โดยการนำของนายอลงกรณ์พลบุตร ผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์แบบบัญชีรายชื่อ นำผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตทั้ง 3 เขตของจังหวัดเพชรบุรีมาทำการสมัคร ได้แก่นายกำพลสุภาแพ่ง ผู้สมัครสสเขต 2นายอรรถพรพลบุตร ผู้สมัครสสเขต 1 และนายอภิชาติสุภาแพ่ง ผู้สมัครสสเขต 3 ทางฝั่งของผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย เดินทางมาลงสมัครรับเลือกตั้งปี 54 ครบทั้ง 3 เขตเช่นเดียวกัน ประกอบไปด้วยนายปรีชาศรีน้ำเพชร ลงสมัครรับเลือกตั้งเขต 1 นายพิชัยอุยตระกูล ลงสมัครรับเลือกตั้งเขต 2 และนายทัศน์กมลโอบอ้อม ลงสมัครรับเลือกตั้งในเขต 3 ซึ่งมีนายปิยะอังกินันท์ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยแบบบัญชีรายชื่อมาให้กำลังใจด้วย การรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบแบ่งเขตในวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมา มีผู้สมัครเพิ่มเติมจากเดิม หลังกกต.ย้ายห้องสมัครไปที่ชั้น 3 สำนักงานกกต.จังหวัดเพชรบุรี โดยมีนายพรหมเมธเกตรัตน์จากพรรคเสรีนิยมเบอร์ 22 เดินทางมายื่นหลักฐานลงสมัครรับเลือกตั้ง จากนั้นพรรคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินเบอร์ 2 ได้ส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้งสสแบบระบบแบ่งเขตทั้ง 3 เขตในจังหวัดเพชรบุรีโดยเขตเลือกตั้งที่ 1 ส่งนายสนธยาดิดสุ่ม เขต 2 นายอาคมวิงวน ส่วนเขต 3 ส่งนายวีรวัฒน์วิงวน ลงรับเลือกตั้ง ขณะเดียวกันนายกำพลจันเจริญ ผู้สมัครลงรับเลือกตั้งสสในระบบแบ่งเขต ได้ยื่นหลักฐานลงสมัครรับเลือกตั้งในนามพรรคพลังคนกีฬาเบอร์ 36 เขต 2 จังหวัดเพชรบุรีเพียงเขตเดียว สำนักชลประทานที่ 14 จังหวัดเพชรบุรีจัดงาน 84 พรรษามหาราชา ตามรอยพระบาทยาตราเขื่อนแก่งกระจาน 45 ปี เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ ในวันที่ 5 ธันวาคม 2554 และวาระสำคัญครบรอบ 45 ปี ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดเขื่อนแก่งกระจานเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2509ทั้งนี้เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อเขื่อนแก่งกระจาน นายชายพนิชพรพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานในพิธีตัดริบบิ้นเปิดป้ายศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเพชรบุรีเนื่องในโอกาสที่ศาลจังหวัดเพชรบุรีแผนกคดีเยาวชนและครอบครัวเปลี่ยนเป็นศาลเยาวชนและครอบครัวก่อนที่จะพร้อมใจกันปลูกต้นไม้จำนวน 84 ต้นบริเวณรอบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเพชรบุรีเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ 7 รอบ 84 พรรษา รวมทั้งสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและผู้ร่วมพิธี เทศบาลตำบลหัวสะพานร่วมกับมณฑลทหารบกที่ 15 และประชาชนในพื้นที่ร่วมกันกำจัดผักตบชวาภายในคลองบางจากตามโครงการปลูกต้นไม้สร้างฝายขยายคูคลองสนองพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อช่วงเช้าวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมานอกจากนี้ยังเป็นการช่วยเหลือประชาชนในการขยายคูคลองและสร้างฝายเพื่อชะลอการกักเก็บน้ำเพื่อใช้ในการทำการเกษตรในช่วงฤดูแล้งรวมทั้งสามารถช่วยชะลอน้ำหากเกิดอุทกภัยอีกด้วย สำนักงานสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเปิดเวทีสาธารณะระดับอนุภูมิภาคเพื่อรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนในประเด็นปัญหาเศรษฐกิจและสังคมตลอดจนแนวทางแก้ไขซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมที่ผ่านมาณ ห้องประชุมเพชรไพฑูรย์โรงแรมเมธาวลัยชะอำจังหวัดเพชรบุรีโดยเชิญบุคลากรในเครือข่ายนักวิชาการปราชญ์ชาวบ้านองค์กรภาคเอกชนเข้าร่วมรับฟังปัญหาสาธารณะและประเด็นข้อเสนอแนะเพื่อนำไปสู่การประมวลจัดทำเป็นความคิดเห็นและข้อเสนอแนะเสนอต่อสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติรวมถึงคณะรัฐมนตรีเพื่อพัฒนาระบบงานด้านการประสานเชื่อมโยงและเสริมสร้างกลไกการมีส่วนร่วมกับองค์กรเครือข่ายภาคประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม นายวิรุณทองสุด ปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายบริหารงานปกครองรักษาราชการแทนนายอำเภอแก่งกระจานเป็นประธานในพิธีมอบสัญลักษณ์ครัวเรือนปลอดยาเสพติด และเปิดแพรป้ายศูนย์เรียนรู้ชุมชนณศูนย์อพป.และกลุ่มออมทรัพย์บ้านสองพี่น้องอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีเพื่อลดการแพร่ระบาดขจัดความเดือดร้อนของประชาชนซึ่งหลักการสำคัญในการสร้างหมู่บ้านชุมชนอย่างเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติดแบบยั่งยืนคือพลังประชาชนในชุมชนต้องเป็นหลักสำคัญในการสร้างหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติดแบบยั่งยืน คือพลังประชาชนในชุมชนต้องเป็นหลักในการดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนหรือเรียกว่าชุมชนดูแลชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีพร้อมด้วยสถานศึกษาในจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์จัดพิธีมอบหนังสือในหลวงกับจังหวัดเพชรบุรีเพื่อนำไปมอบให้สถาบันการศึกษาที่ห้องประชุมวิทยาภิรมย์ 1 มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีโดยได้รับเกียรติจากนายสุรชัยอังเกิดโชครองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีและนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีเป็นประธานในพิธีโดยมีคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีผู้บริหารคณาจารย์นักศึกษาตลอดจนผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาและผู้อำนวยการสถานศึกษาในจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เข้าร่วมพิธีรับมอบหนังสือและปาฐกถาพิเศษในครั้งนี้ เมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันที่ 25 พฤษภาคม 2554 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 1 ภาคใต้ได้จัดโครงการรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครั้งที่ 6 ระหว่างวันที่ 25-27 พฤษภาคม 2554 ณ ค่ายพระราม 6 อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โดยมีนางฉันสิมามีพานิชผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานในพิธีเปิดโดยมีบุตรหลานของพนักงานการไฟฟ้าที่มีอายุระหว่าง 13-16 ปีในจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดใกล้เคียงเข้าร่วมโครงการรวมจำนวนทั้งสิ้น 84 คน ชาวบ้านในตำบลบางเก่าอำเภอชะอำพร้อมชาวบ้านในชุมชนคลองเทียนชุมชนหนองแจงและชุมชนสะพานหินเขตเทศบาลเมืองชะอำรวม 300 คนนำโดยนายสุพัฒน์สมุทรภักดีกำนันตำบลบางเก่านายพานิชแสงประภัยประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบางเก่าได้เดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรเมืองชะอำเพื่อเข้าแจ้งความให้ตำรวจลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเนื่องจากเรือคาดหอยขนาดใหญ่เข้ามาหากินในพื้นที่เพื่อคาดหอยครางและหอยลายในช่วงนี้ส่งผลให้อุปกรณ์จับสัตว์ทะเลของชาวบ้านจำพวกอวนปูอวนปลาสังจับหมึกสายและลอบได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก จากกรณีที่มีข่าวลือว่ามีเด็กนักเรียนระดับชั้นอนุบาลถูกขังไว้ในห้องน้ำจนเสียชีวิตระหว่างปิดภาคเรียนในโรงเรียนปริยัติรังสรรค์นั้นล่าสุดนายสุพลอนามัยผู้อำนวยการโรงเรียนนำผู้สื่อข่าวเดินทางไปสำรวจห้องน้ำในระดับชั้นอนุบาลของโรงเรียนโดยผู้อำนวยการโรงเรียนเปิดเผยว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดเนื่องจากช่วงปิดภาคเรียนทุกวันทางอาจารย์และบุคลากรยังคงมาทำงานตามปกติที่สำคัญคือห้องน้ำของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลจะแตกต่างกับโรงเรียนอื่นๆคือจะอยู่ภายในห้องเรียนและที่ประตูห้องน้ำด้านนอกไม่มีสลักล็อกประตูด้านนอกอีกด้วยนอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้มีการจัดทำทะเบียนประวัติของนักเรียนทุกคนไว้และจากการตรวจสอบนักเรียนของโรงเรียนนักเรียนทุกคนยังคงมาโรงเรียนกันครบทุกคนและขอยืนยันว่าข่าวลือดังกล่าวไม่มีมูลความจริงแต่อย่างใด เกิดเหตุดวลปืนกันในสนามกีฬาวัวลานกลางเมืองเพชรบุรี มีผู้เสียชีวิต 2 ราย เหตุเกิดเมื่อเวลา 5:30 น.วันที่ 21 พฤษภาคม มีผู้ถูกยิงเสียชีวิตภายในสนามการแข่งขันวัวลาน ซึ่งเป็นกีฬาพื้นบ้านของคนเมืองเพชร บริเวณหมู่ 2 ตำบลนาวุ้ง กลางสนามแข่งขันพบร่างของนายชนิดทองอิ่ม หรือฉายาสารวัตรตึง อดีตสารวัตรกำนันตำบลท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี อายุ 50 ปี ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด 11 มม. เข้าบริเวณกลางศีรษะจนสมองกระจาย นอกจากนี้ยังมีผู้ถูกยิงเสียชีวิต ทราบชื่อคือนายประเสริฐขวัญอ่อน หรือป๋าเสริฐ อายุ 54 ปี อยู่หมู่ 7 บ้านดอนผิงแดด ตำบลบางขุนไทร อำเภอบ้านแหลม นักเลงวัวลานชื่อดังของเมืองเพชรบุรีจากการสอบประวัติพบว่านายชนิดและนายประเสริฐผู้เสียชีวิตทั้งสองราย เป็นนักพนันกีฬาวัวลาน ซึ่งมีประวัติเคยก่อเหตุยิงผู้อื่นเสียชีวิต และบาดเจ็บกลางลานวัว ในพื้นที่อำเภอเขาย้อยและพื้นที่อำเภอบ้านแหลม และก่อเหตุทะเลาะวิวาทมาแล้วหลายครั้ง เมื่อเวลา 22:30 น.เกิดอุบัติเหตุรถยนต์เฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์ ทำให้ผู้ขับขี่เสียชีวิต ที่บริเวณทางเข้าหมู่บ้านหนองข้าวนก ถนนสายบายพาสอำเภอชะอำ ปราณบุรี โดยผู้เสียชีวิตคือนายบุญมาสมฤทธิ์อายุ 50 ปี สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายบุญมาได้เดินทางมาร่วมงานที่บ้านหนองข้าวนก ขณะเดินทางกลับบ้านอาจขับขี่โดยไม่ระวังเนื่องจากผู้ตายเมาสุราทำให้ถูกรถชนเสียชีวิต เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมาที่สนามดอนคานสเตเดียม เป็นการแข่งขันฟุตบอล AIS League Division 2 โซนภาคกลางและภาคตะวันออก ระหว่างนักสู้วัวทโมนเพชรบุรี FC ทีมอันดับ 8 ของตาราง ลงเล่นไป 11 เกม ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้อยู่ 15 คะแนน เปิดบ้านพบกับไก่เจ้าพระยาปราจีนบุรียูไนเต็ด ออกสตาร์ทเกมในครึ่งแรกทั้งสองทีมเปิดเกมบุกเข้าใส่กันทันทีตลอดเกมการแข่งขันทีมเยือนปราจีนบุรียูไนเต็ดพยายามเร่งฝีเท้าเพื่อหวังทำประตูแต่ไม่สำเร็จหมดเวลาการแข่งขันทีมนักสู้วัวทโมนเพชรบุรี FC ถล่มเอาชนะไปได้ 6-2 พร้อมรับเงินอัดฉีดจากประธานสโมสรไป 60,000 บาท และก่อนจากกันไปเช่นเคยนะคะพบกับข่าวสารดีๆในช่วงบอกเล่า 90 ก่อนค่ะสมาชิกเคเบิลทีวีท่านใดลักลอบขโมยใช้สัญญาณเคเบิลทีวีมีความผิดทางอาญาทางบริษัทจะดำเนินคดีตามกฎหมายสูงสุดและจะต้องถูกเผยแพร่ข่าวออกอากาศทางเคเบิลทีวีด้วย และหากท่านใดพบเบาะแสผู้ลักลอบใช้สัญญาณสามารถแจ้งมายังบริษัทได้ทันทีโดยบริษัทจะปกปิดเป็นความลับพร้อมรับเงินรางวัลรายละ 1,000 บาท โดยสามารถแจ้งได้ที่พื้นที่ของอำเภอท่ายาง 032-437-505 อำเภอชะอำ 032-433-990-1 อำเภอหัวหิน 032-530-217-8 อำเภอปราณบุรี 032-623-520 อำเภอกุยบุรีและอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ 032-682-474 อำเภอเขาย้อย 032-562-088 ทั้งหมดนี้คือการรายงานข่าวจากสำนักข่าว PP News คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมการรายงานข่าวได้ในทุกช่วงเวลาออกอากาศของทางสถานีค่ะ และในวันที่ 3 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะ ก็คือวันเลือกตั้ง ขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในวันเลือกตั้งดังกล่าวด้วยค่ะ วันนี้ดิฉันและทีมข่าวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ